ผมต้องศึกษาจากเปโก้ว่าที่นักแข่งในทีมโรงงานของดูคาตินะครับอย่าง Marc Marquez กับการแข่งขันในรายการ MotoGP กับฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ที่กำลังจะมาถึงออกมายอมรับนะครับว่าการควบคุม จี พี ยี่สิบห้า ในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า แชมป์โลก แปด สมัยคนนี้ยังต้องอาศัยเรียนรู้เทคนิคหลายอย่างจากบุคคลต้นแบบอย่างฟรานเชสโก บัญญาซึ่งก็เป็นนักแข่งที่สามารถใช้เดสโม ซิดิชีได้ดีที่สุดนะครับมาร์คก็ได้ออกมาเปิดเผยนะครับหลังจบการแข่งขันดูคาติคัพนะครับที่สนามมิซาโนและก็ยังออกปากชื่นชมนะครับว่าเปโก้คือต้นแบบนะครับนักแข่งที่สามารถใช้รถของดูคาติได้อย่างยอดเยี่ยมไม่ว่าจะเป็นรถ production นะครับหรือว่ารถสูตรจากเวทีสองล้ออย่างรายการ MotoGP และมาร์คก็ยังยอมรับนะครับว่าเปโก้นอกจากเป็นบุคคลต้นแบบในการทำงานแล้วยังเป็นนักแข่งที่มีความนิ่งกับสถานการณ์ที่ฉุกเฉินมากๆและในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า เปโก้บัญญาจะคือครูชั้นดีเลยครับให้กับนักแข่งอีกหลายคนรวมถึงมาร์คที่จะเติบโตไปข้างหน้ากับการแข่งขันในชั้นพรีเมียร์คลาสออกปากชื่นชมอย่างดูดดื่มเลยนะครับสำหรับ Marc Marquez กับการที่จะมาเป็นเพื่อนร่วมทีมของฟรานเชสโกบัญญากับการแข่งขันให้กับทางดูคาติทีมโรงงานนะครับในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า โดยทั้งคู่นะครับได้โชว์ความหวานถึงการมีน้ำใจนะครับบนโพเดียมด้วยการช่วยกันแกะเซ็นเซอร์หัวเข่านะครับของ Marc Marquez และก็โยนให้กับแฟนคลับนะครับหลังจากที่มีคลิปวิดีโอดังกล่าวหลุดออกมาแน่นอนครับว่าผู้ชมหรือว่าแฟนคลับนั้นก็รอลุ้นกันนะครับว่าในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ความหวานหรือว่าการมีน้ำใจให้กันแบบนี้จะเกิดขึ้นในการาจของดูคาติทีมโรงงานหรือเปล่านะครับหรือว่าจะเป็นความขัดแย้งแต่ผมจะไม่พูดถึงสำนักหรือว่าอาจารย์ของทางเปโก้นะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องอดีตมันผ่านไปแล้วและมันก็คือสิ่งที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เลยนะครับกลับมาต่อกันนะครับนอกจากนี้นะครับ Marc Marquez นั้นก็ยังได้ออกมาให้ความเห็นด้วยนะครับเขาบอกว่าผมไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยครับและผมก็ยอมรับครับว่าเปโก้นั้นคือนักแข่งต้นแบบครับกับการใช้รถของดูคาติลงทำการแข่งขันและเปโก้คือนักบิดที่น่าเหลือเชื่อมากๆครับไม่ว่าจะเป็นรถ production หรือว่าจะเป็นรถสูตรเพราะว่านักแข่งคนนี้สามารถทำผลงานออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมกับรถทั้งสองแบบครับสมกับเป็นนักแข่งที่ดีที่สุดของดูคาติในเวลานี้ครับอนาคตของผมนั้นต้องศึกษางานจากเปโก้ผมต้องเรียนรู้จากนักแข่งคนนี้และผมจะพยายามทำผลงานให้ใกล้เคียงกับเปโก้ให้มากที่สุดครับและทุกคนก็น่าจะได้เห็นลีลาการขับในสนามครับเมื่อสามวันที่ผ่านมาเปโก้สามารถใช้ปานิกาเล่ได้ใกล้เคียงกับเดสโมซิดิชีเลยทีเดียวครับผมมองแบบนั้นนะครับและยังสามารถนำแบบม้วนเดียวจบนั่นคือความยอดเยี่ยมและความสมบูรณ์แบบของฟรานเชสโกบัญญาครับและผมก็ยังมั่นใจนะครับว่าผลงานของผมนั้นจะดีขึ้นเรื่อยๆครับผมก็เข้าใจนะครับว่าการมีหัวจิตหัวใจของดูคาติมันเป็นยังไงผมจะพยายามทุ่มเทอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มครับเพื่อที่จะรักษาอันดับสูงสุดเอาไว้กับรถของดูคาติและเราจะมีการทำงานที่ยอดเยี่ยมร่วมกันกับฟรานเชสโกบัญญายาครับครับและนี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดนะครับที่ผมจะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันในวันนี้นะครับหากเพื่อนๆคนไหนนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในช่องของผมขอบคุณที่รับชมรับฟังครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ